สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสะใภ้อีสานพาลุยคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิพาไปหาหอยปังจ้า ว่าสิเอาหอยปังมาเลี้ยงเบิ่งเนาะจ้า เพราะว่ามันหายากคักจ้า อึดแรง ถ้าเลี้ยงแล้วได้ผลดีก็สิขายจ้า ก็พอเป็นอาชีพเสริมในช่วงนี้เนาะจ้า พอเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดจ้า ลองเบิ่งจ้า จ้า ได้หอยจูบติดมานำจ้า ก็สิเอาไปเลี้ยงคือกันจ้า หอยจูบ ตอนนี้มันก็อึดซุหอยเนาะจ้า เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้า เพิ่นเล่นยาหลายก็บ่กล้ากินทั่วทีปทั่วแดนเนาะจ้า ก็สิเพาะใส่บ่อซีเมนต์น่ะจ้า เลี้ยงใส่บ่อซีเมนต์ไว้ถ้ากิน ถ้าเหลือกินก็สิขายจ้า อันนี้คือหอยปังจ้า บ่กล้าลงน้ำจ้า มันเลิก เราก็เอาอันขี้ดินใส่กระถาง ใส่ต้นไม้ เอาลงไปปลูกในน้ำจ้า เพื่อให้มันเป็นออกซิเจน ให้หอยได้เกาะได้อยู่นำเนาะจ้า น้ำนี่เป็นน้ำฝนเนาะจ้า ก็เลยบ่ได้พักน้ำจ้า ก็ใส่สาหร่าย ใส่จอก ใส่แหน ใส่ผักกระเฉดลงไปจ้า เฮ็ดคือกันกับแบบว่ามันอยู่ในหนองธรรมชาติน่ะจ้า จำลองธรรมชาติให้หอยอยู่จ้า บัดนี้เราก็มาคัดเลือกหอยเนาะจ้า อันหอยตัวใดมันบาดเจ็บ มันมีแผล มันแตกก็บ่ต้องเอาลงไปจ้า มันสิพาหมู่ตาย
หอยน้อยนี่ก็แตกหมด
เลือกเอาหอยตัวที่มันแข็งแรงที่สุด ลงไปเลี้ยง ล้างให้สะอาด แล้วก็เอาลงในบ่อเลี้ยงเลยจ้ะ บ่อนี่เป็นบ่อชั่วคราวให้หอยปังอยู่นะจ้า ถ้าจะเอาลงบ่ออีหลีก็มีอยู่จ้ะ ต้องเอาดินใส่ เพราะว่าหอยปังเพิ่นไข่ใส่ดิน เพิ่นบ่ได้ไข่ใส่ไม้ บ่ได้ไข่ใส่ไอ้พืชน้ำคือหอยเชอรี่จ้ะ ต้องมีดินให้เพิ่นออกมาไข่ อันนี้ก็ให้เพิ่นอยู่ชั่วคราวก่อน ก่อนเฮ็ดบ่อจริงให้เพิ่นแล้วจ้ะ เอาใบผักปังให้เพิ่นกินลองเบิ่งเนาะจ้ะ หอยปังมักมักจ้ะ ใบผักปัง กินดีขนาดจ้ะ สังเกตเบิ่งหอยปังนี่เพิ่นสิกินใบผักปัง แล้วก็จอกแหนนี่ก็กินนะจ้ะ แล้วก็อาหารที่เราเลี้ยงก็หัวอาหารปลาดุก แต่ว่าอย่าให้เพิ่นหลาย เพราะว่าถ้าให้เพิ่นหลายเพิ่นกินบ่เบิดนี่ สิเฮ็ดให้น้ำเน่าเสียง่ายจ้ะ หม้องนี้ก็เป็นบ่อเตรียมเลี้ยงหอยปังกับหอยเชอรี่เนาะจ้ะ ว่าสิเอาหอยปังไว้บ่อหนึ่งกับหอยเชอรี่ไว้บ่อหนึ่งจ้ะ ถังนี้เป็นหอยเชอรี่จ้ะ แต่ว่าเป็นหน่วยน้อยแหน่ คัดออก เลี้ยงคนละหม้องกับตัวใหญ่เนาะจ้ะ ตัวนี้ก็สิเป็นเชอรี่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์จ้ะ หน่วยใหญ่แหน่จ้ะ เพิ่นไข่แหละ แล้วก็ไข่ใส่ง่าไม้ที่เราเอาลงไปให้กับต้นไม้นั่นนะจ้ะ บัดนี้เราก็คัดแยกออกมาใส่กะละมังต่างหาก ให้เพิ่นเบาะต่างหากเนาะจ้ะ กะละมังอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็สิเป็นไข่หอยเชอรี่ เพราะว่าเอาไว้นำแม่บ่ได้เนาะจ้ะ หอยเชอรี่มันจะกินลูกมันจ้ะ ถ้าว่ามันเบาะเป็นไข่น้อยแล้ว ตัวนี้ก็เป็นหอยจูบจ้ะ หรือหอยขม เอามาเลี้ยงไว้คือกันจ้ะ ออกลูกแล้วจ้ะ เอามาเลี้ยงได้สองสามมื้อ ลูกเพิ่นก็ใหญ่ไวเด้อจ้ะ อันนี้ก็หอยปัง ยังบ่ทันมีตัวใดตายจ้ะ ทดลองเลี้ยงเบิ่ง ถ้าว่ารอด ถ้าว่าขยายพันธุ์ได้ก็จั่งสิเฮ็ดเป็นธุรกิจเนาะจ้ะ นี่จ้ะ บ่อที่ขุดไว้ กำลังแล้วบ่อหนึ่งจ้ะ ยังอีกบ่อหนึ่ง ตัวนี้จะเอาไว้ให้หอยปังอยู่จ้ะ หอยปังเพิ่นต้องขึ้นมาไข่นำดินนะจ้ะ เราก็ต้องเอาดินลงไปใส่แหน่จักแจหนึ่งของบ่อเนาะจ้ะ ยามเพิ่นสิไข่จึงให้เพิ่นไต่ขึ้นมาไข่หม้องนี้ เราก็สิได้เก็บไข่เพิ่นไปถ้าฟักอีกหม้องหนึ่งจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มีพื้นที่ขุดบ่อหรือบ่อยากเลี้ยงใส่กะละมังก็ขอแนะนำให้เลี้ยงใส่บ่อปูนแนวนี้เนาะจ้า ถ้าซื้อบ่อมาใหม่ก็ควรจะเอาต้นกล้วยใส่ไว้จัก 7 มื้อเนาะจ้า หรือจนกว่าตะไคร่น้ำสิเกิดเนาะจ้า จึงสิเอาหอยลงเลี้ยงได้ แล้วสิมาอัปเดตให้เบิ่งในคลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า